พนักงานเนี่ยคือกำลังสำคัญของทุกองค์กรเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคของ Talent War หรือช่วงของการแย่งชิงคนเก่งๆ เนี่ย องค์กรจะทำยังไงนะคะ ที่จะสามารถดูแลแล้วก็รักษาคนเก่งแบบนี้เอาไว้ได้ เราจะมาหาคำตอบกันค่ะใน session เกี่ยวกับ Work and Career จากงาน Future Trends Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดย session นี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณอภิฤดี สิงหเสนี Head of People Experience and Integration จาก KBTG ที่จะนำมาฝากทุกคนกันค่ะ
Key สำคัญของ KBTG คือเรื่องคนจริงๆ เราจะไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันกับยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับ KBTG เองเนี่ยมี customer ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มครีมที่ทุกๆ คนหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้ ก็คือเป็นกลุ่ม ไอ ที กลุ่ม Tech นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ดูแลเขาเหมือนกับที่เราดูแลลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่า customer experience เนี่ยสำคัญเนาะ product เราจะขายได้ยังไงถ้า customer ไม่สนใจเรานะคะ ลูกค้าสำคัญ พนักงานก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะเขาเป็นคนที่สร้าง product หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านั้นไปสู่ลูกค้า ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเราเกิดคำที่ทุกคนรู้กันก็คือเรื่องของ talent war มีการแย่งชิงกลุ่ม talent ยิ่งคนที่เก่งๆเนี่ยแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่งเพราะเราไม่สามารถผลิตได้ทันเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นยิ่งเป็นสิ่งสำคัญไปอีกว่า งั้นเราต้องมาดู experience ของ employee แล้วล่ะ ว่าปัจจุบัน experience ของพวกเขาเนี่ยดีหรือยัง ดียังไงให้เท่ากับ customer ที่เราดูแลนะคะ เวลาที่เราถามพนักงานเนี่ยเราใช้ช่องทางที่หลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาเข้ามาเป็น new joiner ของเรานะคะ กลุ่มคนกลุ่มนี้จุดเริ่มต้นคืออย่างนี้ค่ะ KBTG ดู Data คนที่ออกจำนวนคนที่ออกเป็นสิ่งสำคัญมากของการดูแลคนของเรา พอเราดูซิคนที่ออกเนี่ยอายุงานไม่เกิน หนึ่ง ปี เกิดบางอย่างผิดปกติแน่ ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราสำรวจพนักงานใหม่อยู่สม่ำเสมอนะคะสอง week แรกที่เข้ามาใน KBTG เราจะถามละมี survey สั้นๆ ถามเขาว่าเขาเจออะไรบ้าง ประสบการณ์ experience เขาเป็นอย่างไร moment that matters ของเขาเป็นอย่างไร หลังจากนั้นผ่านมา สอง เดือนแล้วก็ หก เดือนเราก็เช็คอีกนะคะ เราเช็คอยู่เรื่อยๆ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีคนที่เราเรียกว่า people business partner เนี่ยเข้าไปคุยด้วย สิ่งที่เราทำเราทำเพื่ออะไรนะคะ กลุ่มที่เป็น new joiner เนี่ย หลาย ๆ คนจะรู้ว่าคนที่เป็น new joiner มักจะพูดความจริงค่ะ เพราะเขามาเขาแบบยังไม่มีกรอบอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้อันแรกแน่ ๆ คือเราจะรู้ว่าปัจจุบัน culture หรือวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า experience ของกลุ่ม new joiner ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดูแลนะคะ กลุ่มที่ สอง ที่เราทำนะคะก็เป็น focus group หรือ empathy listening นะคะ อันนี้เราทำหลากหลายมาก ก็แล้วแต่เรื่องที่เราเจอนะคะ ผู้บริหารของเราอาจจะเป็นด้วยว่า direction ของ Group Chairman หรือว่าพี่กระทิงอะนะคะ ให้ความสำคัญกับการพูดคุยกับพนักงานอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นพี่กระทิงเลยกลายเป็น leader เป็น role model ให้กับผู้บริหารรวมทั้ง Line Manager ต่างๆ ที่จะมานั่งคุยกับน้องๆนะคะ มาคุยซิว่าปัจจุบันอะไรที่เขามีความสุข เพราะถ้าเราเจอสิ่งที่มีความสุข เราจะพยายามย้ำจุดนั้น ย้ำจุดแข็งของเราให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็พยายามนำจุดแข็งของเราเนี่ยแหละ เป็นตัวที่สร้าง branding หรือบอกไปที่คนข้างนอกว่านี่คือจุดแข็งของเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะถามต่ออีกค่ะว่า แล้วจุดที่คิดว่าเรายังปรับปรุงได้อีกล่ะ มันคืออะไร พี่ๆจะถามแค่ สองคำถามนี้เองกับน้องๆนะคะ Focus Group หรือ Empathy Listening ของ KBTG จะเกิดขึ้นตลอดเวลา จริงๆจะแทบเรียกได้ว่าเกิดทุกสัปดาห์นะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปด้วยซ้ำนะคะ เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ ถ้าเราเจอ Data ไหนที่จะต้องเจาะ เราก็จะลงไปเจาะมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาที่เราทำอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนกับหลาย ๆ องค์กรที่ทำ แต่ว่าเราทำในภาพสเกลใหญ่มากขึ้น มองภาพกว้าง ๆ เพื่อให้เรามองเห็นว่ายังมีอะไรอีกไหมที่เรายังพลาดไป ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ methodology ต่าง ๆ เนี่ยจากหลาย ๆ ค่ายนะคะ หรือจากหลาย ๆ ที่ปรึกษา เราก็จะใช้ employee satisfaction survey นะคะ ซึ่ง KBTG เนี่ยเราจะใช้แบบใหญ่ ๆ เนี่ยทุก สอง ปีครั้ง แต่ว่าเราจะทำย่อย ๆ เนี่ยทุก หก เดือนนะคะ เพื่อให้เราสามารถจับเทรนด์ได้ เพราะต้องบอกจริง ๆ ว่าจริง ๆ หก เดือนเนี้ยก็ยังไม่ทันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีหลาย ๆ แบบที่จะคอยเช็คเป็นระยะ ๆ แต่ หก เดือนก็ทำให้เรามองเห็นภาพใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราทำคือ health check หรือ pulse survey ในช่วง critical ต่าง ๆ ยกตัวอย่างเช่นอันนึงที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราตัดสินใจไม่ผิดที่ทำสิ่งนั้นก็คือตอนช่วงเกิดโควิดใหม่ ๆ ช่วงนั้นเนี่ยคนยังไม่รู้พนักงานเกิดความกังวลบวกกับว่า KBTG อยู่ดีประกาศเลยว่าให้ทำงานที่บ้าน มีความสับสนวุ่นวายอยู่พอสมควร มันเลยกลายเป็นว่าเราอยากเข้าใจซิว่าแล้วประสบการณ์ตอนนี้ของพนักงานคืออะไร ความกังวลก็คืออะไร เพื่อให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา เราทำ survey เป็น health check เร็วๆนะคะทำมาแล้วเราก็ action ทันที มันเห็นเทรนด์หลาย ๆ อย่างที่พัฒนาต่อเนื่องเลยว่าช่วงแรกมีความกังวล กังวลใช่ไหมงั้นเราต้องทำอะไร เรามี live talk มี town hall สั้น ๆ ยี่สิบ นาทีสื่อสารเขาตลอดเวลา มีเรื่องของการดูแลเขาตลอดเวลาแล้วก็สื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาเช็คอีกทีเรื่องของกังวลมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยจับได้ว่าปัจจุบันนี้พนักงาน Pulse เขาเป็นยังไง เขากำลังตื่นเต้นหรือเปล่า หรือเขากำลังตระหนกหรือเปล่า มีอะไรที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้ทันเวลาหรือเปล่า อันนี้จะเจาะเป็นเรื่องๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแพลตฟอร์มกว้างๆเลยก็คือ Employee Voice ที่อยู่ใน Portal ของเรา เรื่องอะไรก็ได้ที่เขาสามารถที่จะใส่เข้ามาได้นะคะ แต่ treat เป็นความลับเนาะ แต่ต้องบอกชื่อเนาะ บอกชื่อเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขามีความจริงใจที่จะบอกสิ่งเหล่านั้น แต่เราเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับ แล้วก็จะเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ที่มีความหลากหลายของ KBTG ที่เราทำเพื่อให้เรารู้ว่า moment that matters ของพนักงานของเราอยู่ที่ไหน และเราต้องเจาะเรื่องอะไร ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า happiest workplace on earth ที่ KBTG อยากจะให้เป็นเนี่ย ถ้าไล่ตาม journey ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่ recruit on board แล้วให้เขา perform ให้เขาเติบโตในองค์กร มีพัฒนาต่างๆนะคะ จนกระทั่งวันที่เขาโบกมือจากลาเราไปเนี่ย สิ่งต่างๆ เหล่านี้ experience ต่างๆ เหล่านี้ journey ต่างๆ เหล่านี้ไม่มีวันประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ทำอยู่บนพื้นฐานของการมีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง หรือการสื่อสารที่ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ก็ฝากไว้สำหรับทุกคนนะคะว่าถ้าใครอยากจะสร้าง experience ให้กับพนักงานนะคะ ลองนึกซิว่าถ้าเราจะสร้าง experience เหล่านี้ให้กับลูกค้าเราจะสร้างอย่างไร ลองใช้ KBTG Information วันนี้ที่ดิมแชร์ไปลองปรับใช้ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
และนี่คือวิธีการดูแลพนักงานนะคะ ด้วยแนวคิดแบบการดูแลลูกค้าจากทาง KBTG ที่นำมาฝากทุกคนใน อี พี นี้กันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะฟังคลิปนี้แบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นได้เลยค่ะ ฝากทุกคนนะคะติดตาม Future Trends ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม TikTok ของ Future Trends ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ